You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับทางเทคโนโลยีหรือว่าทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily นะครับสำหรับใน EP นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีด้าน AI นะครับที่จะมีความสามารถในการช่วยเราแยกแยะได้ว่าทำไมเพลงบางเพลงถึงทำให้เรารู้สึกดีได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อเทคโนโลยีอย่าง Machine Learning นะครับสามารถจับคู่คุณภาพของดนตรีที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางร่างกายและอารมณ์ในแต่ละประเภทได้ ซึ่งหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยจะสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในการสร้างดนตรีบำบัดได้นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยรู้ดีว่าดนตรีเนี่ยเป็นอิทธิพลที่ส่งพลังมากๆนะครับภาพยนตร์ที่ไม่มีซาวด์แทร็กไม่สามารถที่จะกระตุ้นอารมณ์ได้เหมือนภาพยนตร์ที่มีซาวด์แทร็กแบบอลังการงานสร้างอย่างที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์ฮอลลีวูดยักษ์ใหญ่นะครับโดยในรายงานฉบับใหม่จากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียได้ทำรูปแบบของ pattern ของระดับเสียง ระดับจังหวะของดนตรีที่กระตุ้นให้เกิดการทำงานของสมองประเภทต่างๆ รวมถึงปฏิกิริยาทางสรีรวิทยานะครับ เช่นความร้อน เหงื่อ และการเปลี่ยนแปลงการตอบสนองทางไฟฟ้าและอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขหรือว่าความเศร้านะครับ ซึ่งวิธีดังกล่าวเนี่ย Machine Learning สามารถใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้เพื่อทำนายว่าผู้คนเนี่ยจะตอบสนองต่อดนตรีชิ้นใหม่ได้อย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของการนำดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับ AI ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิทยาการทางด้านคอมพิวเตอร์และศิลปะนะครับที่จะสามารถสร้างประสบการณ์ทางดนตรีที่ตรงเป้าหมายได้อย่างไรนะครับเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ตั้งแต่การบำบัดไปจนถึงการสร้างภาพยนตร์ยอดฮิตนั่นเองนะครับโดยงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของห้องปฏิบัติการ เพื่อทำความเข้าใจว่าสื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น ภาพยนตร์และโฆษณาทางทีวีนะครับรวมถึงเพลงเนี่ยมีผลต่อร่างกายและสมองของผู้คนอย่างไรนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าใจว่าการสื่อสารเหล่านี้เนี่ยสามารถส่งผลต่ออารมณ์ต่างๆ ของมนุษย์ได้นะครับ แน่นอนนะครับในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะลองใช้สื่อเหล่านี้เพื่อสนับสนุนหรือว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ของมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับโดยทีมนักวิจัยเนี่ยได้สำรวจเว็บไซต์สตรีมมิ่งเพลงโดยใช้ตัวแพลตฟอร์มอย่าง Spotify โดยใช้เพลงที่มีการเล่นน้อย มากๆนะครับ แล้วก็มีการติดแท็กว่า Happy หรือ Sad นะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องการหลีกเลี่ยงเพลงที่มีความฮิตหรือว่ามีความคุ้นเคยเพื่อลดตัวแปรที่ทำให้เกิดความสับสนได้นะครับ ซึ่งผลจากการทดสอบกับมนุษย์โดยใช้งานเพลงจำนวน 60 เพลง แล้วก็มีการจำกัดอารมณ์ลงให้แคบลงสุดท้ายเนี่ยเหลือรายการสุดท้ายเพียงแค่ 3 เพลงนะครับ โดย 2 เพลงเนี่ยทำให้เกิดความเศร้าได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ และมีอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้เกิดความสุขกับผู้รับฟังนะครับ โดยผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ยมีจำนวน 100 คน แล้วก็ไม่เคยได้ยินเพลงเหล่านี้มาก่อน โดยจะแยกออกเป็น 2 กลุ่ม ฟังงานเพลงทั้ง 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการสแกน fMRI แล้วก็สวมเซ็นเซอร์ชีพจรความร้อนและเซ็นเซอร์ที่ผิวหนังนะครับ เพื่อจัดอันดับความรุนแรงของอารมณ์ในระดับจาก 0 ไปถึง 10 นะครับ จากนั้นนักวิจัยก็จะทำการป้อนข้อมูลพร้อมคุณลักษณะของเพลงจำนวน 74 รายการสำหรับแต่ละเพลงนะครับ เช่นระดับเสียง จังหวะ beat หรือ rhythm ของเพลง ซึ่งจะทำการใส่ลงไปในอัลกอริทึม Machine Learning หลาย ๆ แบบ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าคุณลักษณะใดเนี่ยเป็นตัวทำนายการตอบสนองที่ดีที่สุดนะครับ โดยตัวอย่างเช่นพวกเขาเนี่ยพบว่าระดับความถี่ของเพลงความถี่กลางและความถี่สูง รวมถึงความแรงของจังหวะเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุดนะครับว่าเพลงเนี่ยจะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็การทำงานของสมองของผู้ฟังได้อย่างไร แม้งานวิจัยในตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในขั้นเริ่มต้น ซึ่งต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่โมเดล Machine Learning ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถจะทำนายปฏิกิริยาทางด้านจิตใจ และร่างกายของมนุษย์ที่มีต่อเพลงได้อย่างแม่นยำนะครับ แต่ต้องบอกว่านักวิจัยเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการประยุกต์โดยใช้แบบจำลองดังกล่าว เช่น การออกแบบเพลงสำหรับบุคคลที่เฉพาะเจาะจง การสร้างเพลงประกอบภาพยนตร์ที่น่าดึงดูดใจอย่างมาก หรือเพื่อช่วยผู้ป่วยให้มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ยกระตุ้นส่วนต่างๆของสมองได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยทางห้องปฏิบัติการเนี่ยกำลังทำงานร่วมกับคลินิกบำบัดยาเสพติด เพื่อดูว่าสื่อรูปแบบอื่นๆเนี่ยจะช่วยผู้ป่วยได้อย่างไรนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะเริ่มผสมผสานการบำบัดด้วยดนตรีเช่นกัน ซึ่งแน่นอนนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการวิจัยยังสามารถใช้เพื่อสร้าง playlist ที่น่าสนใจใหม่ๆให้กับผู้ฟังโดยแบ่งตามคุณสมบัตินะครับ เราคงไม่อยากฟังเพลงที่จะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยพุ่งสูงขึ้นก่อนนอนอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องการเพลงเหล่านี้นะหากต้องขับรถเป็นเวลานานๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการสร้าง playlist รวมถึงสร้าง tagging ใหม่ๆให้กับวงการเพลงหรือวงการภาพยนตร์ให้เข้าใจถึงคุณลักษณะของผู้ฟังได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองในอนาคตนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในอุตสาหกรรมด้าน Entertainment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลง เรื่องภาพยนตร์เนี่ยถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าทางการตลาดอย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งหากงานวิจัยชิ้นนี้ถูกนำไปใช้กับ พวกบริษัทผลิตเพลงหรือว่าผลิตภาพยนตร์เนี่ยก็จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถสร้างส่วนของดนตรีที่เข้าใจถึงผู้ฟังหรือผู้ชมภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองในอนาคตนะครับผมสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวของที่ใหม่ๆรวมถึงเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงในแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจดอดนบล็อกกันด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับคอนเทนต์ดีๆก็มีมาให้ตลอดเวลานะครับในส่วนของเพจสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ